ฮัลโหลค่ะ มาตามกันต่อนะคะ บทที่ยี่สิบเอ็ด คุณปู่สุดโหดกับคุณหลานสุดแสบตอนที่สองค่ะ ขยะมองดูนาฬิกาทุกระยะ ในใจก็คิดว่าเมื่อไหร่จะถึงเวลาเลิกเรียนสักที ถึงแม้เขาจะรู้ว่าแม้จะมองเวลาขนาดไหน เวลามันก็ไม่เดินเร็วขึ้นหรอก เขานั่งรอในร้านกาแฟใกล้โรงเรียนของเจ้าแฝด นั่งอยู่ตั้งแต่เช้าจนตอนนี้ เจ้าของร้านมองแล้วมองอีกว่าเมื่อไหร่เขาจะไปสักที แต่เขาก็ไม่สนใจใคร ใครจะทำไมเขา เพราะเขามีตังค์จ่ายสักอย่าง ฮัลโหล ขยะกดรับและทักทายปลายสายที่โทรมา นี่คุณอยู่ไหนเนี่ย ดวงแก้วส่งเสียงถามเมื่อขยะรับสาย ช่างปวดหัวจริง หายไปไหนกันก็ไม่รู้ เรียวกิก็ไม่เข้าบ้าน แถมสามีของเธอก็ไม่รู้อยู่ที่ไหน คุณมีอะไร ขยะถามอีกฝ่ายกลับไปโดยที่ไม่ตอบคำถาม นี่ คุณไม่คิดจะช่วยกันเลยหรือไง ว่าจะทำยังไงให้เรียวกิลูกชายเรามันกลับมามั่นกับหนูพลอย คุณรู้ไหม หนูพลอยมาหาฉันร้องไห้สะอึกสะอื้นน้ำตาแทบเป็นสายเลือดแล้วนะ ดวงแก้วพูดยืดยาวให้ขยะได้ฟัง ขยะได้แต่นั่งนิ่งเฉย นี่ คุณไม่คิดจะพูดอะไรเลยเหรอ ฮะ ดวงแก้วถามขึ้นเมื่อเห็นอีกฝ่ายเงียบไป เฮ้ย จะให้ทำยังไงล่ะ เรื่องมันเกิดขนาดนี้แล้ว ทั้งสองฝ่ายก็มองหน้ากันไม่ติดแล้ว แล้วเลียวกี่เองก็ไม่มีท่าทีอยากจะมั่นกับพลอยเลย แล้วเขาก็มีลูกมีเมียอยู่แล้วด้วย ไคยะพูดบอกดวงแก้วพร้อมกับคิดไปถึงหน้าเจ้าแฝด ไคยะก็อดยิ้มไม่ได้ นี่คุณเป็นอะไรไปเนี่ย คุณไม่อยากได้พลอยใสมาร่วมตระกูลแล้วเหรอ ดวงแก้วถามขึ้นด้วยความไม่เข้าใจว่าทำไมสามีของเธอถึงเปลี่ยนใจแถมไปเรียกแฝดนรกนั้นเป็นลูกของเรียวกิอีก ไม่อะ ผมว่าให้ลูกมันเลือกเองดีกว่า ว่าต้องการอะไร คุณเองก็หยุดบังคับลูกได้แล้ว ไคยะพูดจบก็ตัดสายไป โดยที่ไม่รอฟังว่าอีกฝ่ายจะพูดอะไร ทำให้ดวงแก้วมองโทรศัพท์ที่ไคยะตัดสายใส่อย่างงงๆ พร้อมกับกำหมัดแน่น เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เมื่อโรงเรียนของเจ้าแฝดเลิก เขาตรงรีบไปรับทันที เออ คุณเป็นใครคะ ถึงต้องมารับเจ้าแฝด ครูน้ำทิพย์เอ่ยถามทันทีเมื่อเห็นผู้ปกครองที่ไม่เคยเห็นหน้าและบอกว่าจะมารับเจ้าแฝด ผมเป็นปู่ของแก้วตาและดวงใจครับ ไคยะตอบน้ำทิพย์ แต่น้ำทิพย์ไม่เชื่อมองตั้งแต่หัวจรดเท้า เท้าจรดหัวอย่างไม่แน่ใจ เพราะกลัวเป็นคนมาแอบอ้าง
คุณปู่
แก้วตาและดวงใจเรียกขึ้นเมื่อเห็นคนอื่นมารอรับเด็กน้อยมองอย่างงงๆเมื่อเห็นปู่มารอรับแทนที่จะเป็นป้าป๋า
คุณครูน้ำทิพย์คะนี่ปู่ของแก้วตาเองค่ะ
แก้วตาบอกครูน้ำทิพย์ ครูน้ำทิพย์หันไปมองคนตรงหน้าอีกรอบแล้วก็หันมามองเจ้าแฝด เออขอโทษด้วยนะคะที่เสียมารยาท ครูน้ำทิพย์ขอโทษเมื่อเห็นท่าทางเจ้าแฝดไม่กลัวและยังออกปากยืนยันว่านั่นคือปู่ ครูน้ำทิพย์เลยปล่อยให้เจ้าแฝดกลับไปกับปู่ของเขา อยากไปไหนก็หรือเปล่า ไคยะเอ่ยถามขึ้นเมื่อสองแฝดนั่งรถออกมาด้วยเจ้าสองมองหน้ากันอย่างงงๆ
อยากกินไอติมค่ะ
แก้วตาและดวงใจบอกพร้อมกันเด็กน้อยมองคุณปู่อย่างงงๆเพราะเด็กน้อยคิดว่าคุณปู่เป็นคนใจร้ายแต่ตอนนี้เด็กน้อยต้องมองใหม่เสียแล้วเพราะคุณปู่ใจดีมากไคยะพยักหน้าเมื่อได้ยินคำตอบก็เลยบอกลูกน้องที่ขับรถพาไปห้างไคยะนั่งมองเจ้าแฝดแล้วก็ยิ้มเด็กอะไรน่ารักจัง
เอาอันนี้เอาอันนี้อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
แก้วตาและดวงใจชี้เมนูใหญ่จนพี่พนักงานจดแทบไม่ทัน
ช่างเยอะเยอะเปล่านะ
แก้วตาคิดได้และหันไปถามดวงใจเพราะเวลามากับแม่มุกไม่เคยสั่งเยอะขนาดนี้ไคยะนั่งมองเด็กทั้งสองพร้อมกับพูดว่า สั่งไปเลยอยากกินอะไรก็สั่งเดี๋ยวปู่จ่ายเองไคยะพูดบอกแต่ก็ยังเก๊กอยู่เขาไม่ได้รักเด็กนะก็แค่อยากพามาเที่ยวมาเสียเงินเฉยๆ
คุณปู่ใจดีจัง
ดวงใจพูดพร้อมกับยิ้มให้ทำให้ไคยะเผลอยิ้มตามเมื่อเห็นรอยยิ้มของเจ้าแฝด
โอ้ คุณปู่ยิ้มแย้มหย่อเย้ย
แก้วตาพูดขึ้นบ้างทำให้ไคยะเผลอยิ้มกว้างขึ้นไปอีกถูกใจกับคำพูดของเจ้าแฝดนักช่างปากหวานให้คนแก่มาเฟียโหดอย่างเขากระชุ่มกระชวยเหลือเกินไคยะนั่งมองเจ้าแฝดกินไอติมอย่างอร็ดอร่อย เมื่อกินอิ่มแล้วก็ยังสั่งกลับบ้านไปให้พ่อกับแม่ด้วยช่างมีน้ำใจจริงๆออกจากร้านไอติมก็พากันเข้ามาที่โซนเครื่องเล่นอย่างสนุกสนานซึ่งเขาก็ลดอายุไปเล่นกับเจ้าแฝดด้วยอย่างไม่น่าเชื่อว่าเล่นอะไรแบบนี้กับเด็กๆจะสนุกขนาดนี้ ถ้าลูกน้องมาเห็นว่ามาเฟียสุดโหดที่เด็ดเดี่ยวอย่างเขามาเล่นอะไรเด็กๆขนาดนี้คงจะหมดกันกับความโหดร้าย
แก้วตายักษ์คุณปู่นะคะ
แก้วตาพูดขึ้นขณะที่นั่งรถมาด้วยกัน วันนี้เด็กน้อยมีความสุขมากที่ได้เล่นได้สนุกอย่างเต็มที่ แก้วตาไม่พูดเปล่า ยังหอมแก้มคุณปู่สุดโหดไปหนึ่งฟอด ตามมาด้วยดวงใจที่ทั้งกอดทั้งหอม
ยวงใจ ยวงใจก็รักคุณปู่
ดวงใจพูดบอกขึ้นด้วยท่าทางร่าเริงและมีความสุข ไขยะที่โดนเจ้าแฝดทั้งกอดทั้งหอม นั่งแข็งทื่อหัวใจเต้นตึกตึกตักตักแทบจะควบคุมไม่อยู่ โอ้ย หัวใจที่กระด้างอ่อนยวบลงเลย ร้ายจริงๆ เจ้าแฝดนี่อุตส่าห์เก๊กเสียฟอร์หมดเลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบทที่ ยี่สิบเอ็ด ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ